พับเหรียญโปรยทานเพชรจรัสแบบง่ายค่ะ เริ่มต้นการพับนะคะ จับทุกเส้นเรียงซ้อนกันแล้วก็พับไปหนึ่งฝั่งให้ได้ระยะ 9 เซนติเมตร ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 แยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้น เส้นที่ 1 อยู่ทางซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวาหันด้านสั้นขึ้นด้านบน จับเส้นทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงเส้นที่ 1 และดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดเข้ามา จากนั้นดึงให้กระชับนำเหรียญวางตรงกลางฐาน และต่อไปเพื่อนๆก็พับล็อกเหรียญตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้กี่สีผสมกันก็ตามชอบกันเลย เสร็จแล้วดึงให้กระชับและพลิกกลับด้าน จากนั้นก็สอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน เริ่มต้นการทำนะคะ มุมที่ 1 ก็จะเป็นเส้นด้านซ้าย จับแนวเส้นโค้งไปทางด้านขวา และจับแนวเส้นพลิกหงายขึ้นจะเป็นลักษณะทรงสามเหลี่ยม ประคองไว้จับแนวเส้นชี้ไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้ด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ และดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 หมุนฐานไปทางด้านซ้าย จากนั้นเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันไปจนกว่าจะได้ครบทั้ง 4 เส้นค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายก่อนนะคะ และเส้นที่ 3 ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายด้านบนเหมือนเดิม ต่อไปเส้นที่ 4 ค่ะ เมื่อเราทำครบทั้ง 4 เส้นแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่ 2 จับเส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ โค้งเข้าหาตัวและพลิกแนวเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน ปลายเส้นโผล่แล้วค่อยๆประคองมุมกลีบให้ได้ตามระยะที่ต้องการแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 หมุนไปทางซ้าย แล้วก็โค้งแนวเส้นไปในทิศทางเดิม และช่องในการสอดเก็บก็จะเป็นช่องฝั่งขวาด้านบนเช่นเดียวกัน ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ครบทั้ง 4 เส้นเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อทำครบแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บแนวเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆสอดเก็บตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ปลายเส้นที่เหลืออยู่เราก็ตัดออกให้หมดเลยค่ะ โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากฝั่งไหนก่อนตรงนี้แล้วแต่ความถนัด เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ